คุณผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านปิ่งเซิ่ง
กวางเก่า
<laughs> ออกเสียงประมาณนี้ถ้าปิ่งเซิ่งเนี่ยคนนี้รู้จักนะฮะ ใครก็รู้จักอาหารกวางตุ้ง คนไทยเราสนิทกับอาหารกวางตุ้งที่นี่บรรพบุรุษหลายคนมาจากที่นี่ ที่นี่รวมความเป็นแต้จิ๋วอยู่ที่นี่ รวมความเป็นจีนแคะอยู่ที่นี่
อืม
รวมความเป็นอาหารกวางโจวอยู่ที่นี่ สามอาหารเนี่ยเราเรียกรวมๆว่าอาหาร
กวางตุ้ง
ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ อาหารกวางตุ้งเด็ดๆก็คือเป็ดห่านหมูแดงนี่คุณผู้ชมครับ ทีเด็ดเลยปลานึ่งราดซีอิ๊วเบาๆมานี่เป็นความเก่งกาจของคนแต้จิ๋วนะที่จัดการอาหารทะเลได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม
อืม
วันนี้เราอยู่ที่เมืองหลวงของอาหารกวางตุ้ง และนี่คือภัตตาคารที่ได้โอ้โหได้มิชลินหนึ่งดาวคุณผู้ชมครับมิชลินหนึ่งดาวนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
เออ ดาวนี่หรู
แล้วก็มีสาขาอยู่ทั่ว มณฑลนะฮะ กวางตุ้งและไม่ไปที่อื่น
อ่ะ
ไม่ไปที่อื่นไม่ไปไม่ไม่ใช่เป็นคนใต้ไปเปิดที่เหนือเป็นคนเหนือไม่มีอยู่ที่นี่เท่านั้นอยากกินมา
ไม่ไปที่อื่นคุณ คุณอยากกินกวางตุ้งคุณมานี่อ๋อ
แล้วเปิดทั้งหมดสิบเจ็ดสาขาอยู่ที่นี่แล้วก็ทั้งสิบเจ็ดสาขานี่มีความ เจ๋งตรงการทำธุรกิจที่ไม่เหมือนกัน
เพราะ
ทานสาขาที่หนึ่งจะไปทานสาขาที่สองจะได้อาหารเหมือนกันไม่เหมือนเขามีการ
ไม่เหมือน อ๋อ
create อาหารที่มีความซับซ้อนนี่คือภัตตาคารรูปแบบใหม่เราจะเริ่มกันที่ซุปไหมฮะ
นี่
<laughs> มาเลยเขาเป็นต้นฉบับของการทานแก่นทิ้งกาก
โอ
โอ้โห
้คือแก่นนี่จะมาอยู่ในน้ำแล้ว
นะครับ ใช่อยู่ในน้ำแล้วเรียบร้อย
กากนั่นน่ะคือพวกหมูพวกกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทิ้งไป
นั่นแหละมาเลย
อ๋อทุกอย่างถูกดึงออกมาอยู่เป็นแก่นโอ้โหนี่เรามองไป
ซุปอันนี้คือ นี่ นะครับ
มีถั่วหรือมีอะไรก็ไม่รู้
เก๋ากี้
มีเกากี้มีถั่วไง
ถั่ว
เป็นไก่ครับ
โอ้โหเป็นไก่นะครับมีทั้งเนื้อไก่นะครับ
ซุปไก่ มีใบเหยียบย่ำไก่อยู่ในนี้มีเนื้อไก่
มีฮะ เนื้อไก่สับแล้วก็มีถั่วมีเก๋ากี้อันนี้คือเม็ดบัว
นะ ฮะเอ็ด
ครบเลยคุณผู้ชม เป็นไงฮะ
หวานอร่อยมากชื่นใจ
ขึ้นใจ
เขาบอกว่าอาหารกวางตุ้งเนี่ยเป็นอาหารที่ทานไปแล้วบำรุงรักษาสุขภาพ
ใช่ใช่
อย่างเนี้ยเขาใส่จนกระทั่งไม่มันอ่ะเราเป็นเราต้มเองเนี่ยมันจะมันไก่ขึ้นมาเลยนะ
อืมเป็นการกระตุ้นความอยากอาหารได้ค่อนข้างดีนี่ชาที่นี่วันนี้เราเลือกชาอู่หลงนะครับ
เนี่ยดู สีก่อน
อู่หลงเนี่ยคือชายอดอ่อนที่ค่อนข้างมีความชุ่มคอแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีสารกระตุ้นความกระปรี้กระเป๋าเยอะกว่าเพื่อนนะฮะ
จะมาปลาเลยเหรอจ๊ะ
มันอยู่ตรงหน้าเราพอดีเลย
ได้เลย ได้เลย
ถือว่าเป็นอาหารที่ดูแล้วทำให้
ที่กวางตุ้งต้องมี
ทำให้ทำให้มื้อนี้ดูมีความสำคัญขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะ
ต้องมี
เนื่องจากว่าเรื่องแรกก่อนจำเป็นต้องเป็นปลาที่สดมากๆนะครับ
มาก
ถ้าไม่สดนี่เขาไม่นึ่งเลย ถ้าเกิดว่าน้องไม่ขยับเขยื้อนแล้วเขาไม่นิยมเอามานึ่งกันนะครับงั้นการดูแลให้เขายังยังสดอยู่เนี่ยมันมีคอสที่ค่อนข้างสูงมาก ในทุกๆร้านก็จะมีตู้มีการจัดการเขาอยู่ซีอิ๊วนี่ก็สำคัญมาก
เราสังเกต
จะไม่ต้องกวนปลามากครับ
บนโต๊ะอาหารจีนเนี่ยเขาจะไม่ให้น้ำจิ้มอะไรเลยเพราะว่าตัวนี้นึ่งมาแล้วนี่คือน้ำจิ้มอยู่ในตัวปลา
อืม อืม
มะเขือเนี่ยก็คือมีน้ำจิ้มอยู่ในตัวมะเขืออยู่แล้ว
อืม ปลานี้เนื้อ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 ดีมาก ปลาต้าหวงหยูก็แปลว่าปลาต้าหวงหยูนะฮะนี่ต้าหวงหยู
ไม่มีคำว่าคาว
ไม่มีใช่แล้วก็หั่นมาดีไม่มีก้าง
แต่กินไปแล้วเรารู้สึกว่าเป็นปลาแต่ว่าไม่ได้คาวแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบกินปลาแรงๆเนี่ย ก็ วันนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ
ที่เด็ดที่เด็ดหมูแดงคุณผู้ชมปึ้ง
นี่หมูแดงเหรอฮะ
หมูแดงครับนี่นั่งเครื่องบินมาไกลนะครับเพื่อมากินหมูแดงคุณผู้ชมหมูแดงที่นี่ส่วนที่ที่ทำนะฮะจะไม่ใช้หมูแดงในส่วนบ้านเราบ้านเราจะใช้สันเพราะว่าบางทีเราหั่นไว้วางบนบะหมี่อะไรเงี้ยก็ต้องต้องค่อนข้างจะให้เขาอยู่ตัวหน่อย
อือหือ ผมว่าอร่อยที่สุดเลย
อืม
เดี๋ยวร้านนี้เขามีเต้าซี่
อืม
กับน้ำตาล
อืม
วิธีการทำเนี่ยเราคงไม่รู้แต่ว่าเราแยกสิ่งที่รสชาติที่กินกันไปได้แล้วเขาหอม
ซอสเขาหอมมาก
หอม
มีเค็มมีหวานเบียดกันมาเลยนะฮะแล้วตัวตัวหมูเองก็ย่างมาพอดีมากหอมหมูย่างอ่ะแล้วข้างในนุ่มถ้าแบบนี้ถ้าบ้านเราทำแบบนี้ได้หมายถึงทำมันๆแบบนี้ได้เนี่ยจะยอดเยี่ยมเลยอร่อยแล้วก็หอมมากจานนี้ต้องสั่งเลยครับมานี่ต้องได้ทานนะฮะ มาถึงห่านย่างแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใกล้เคียงกัน นี่ก็ดูหน้าตาดี
หน้าตาดีนะครับ
เพราะว่าที่บอกว่าหน้าตาดีคือเขามีเงา
เงาสวยงามนะครับ
มี ความเงาของหนังเขา
รสชาติทุกอย่างเนี่ยถูกใส่ไว้ในเจ้าตัวห่านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีพะโล้ให้รบกวน คุณต้องอย่างนี้ครับ
ออกแบบมาให้รสชาติก่อนคุณผู้ชมเค็มหวานพอดีไม่ต้องจิ้มหนังกรอบอร่อยพอดีไม่ได้แข็งเกินไปแล้วไม่ได้แห้งเกินไป
อืม
อันนี้คุณนิรุตชิมอันนี้คำหนึ่งกุ้งนะครับ
ชิมให้พี่เอ๋ใช่ไหม
Canadian Lobster นะฮะหมูกรอบมาผมชิมเองจึงโอ้โห ว่างพอดีเลยชิมหน่อยนะฮะ
คืออาหารจีนเนี่ยไม่ว่าจะถ้าเป็นอาหารทะเลพี่เอ๋ว่าเนี่ย
ชิมหน่อยนะฮะ ครับ
Canadian lobster ก็จะมีเผ็ดอยู่ข้างในด้วยนะ
อ่ามีใส่พริกเยอะแยะเลยครับ
ใส่พริกเข้าไปแต่ว่าไม่ไม่มีกลิ่นของเสฉวนเข้ามายุ่งกับกวางตุ้งเลยนะอันนี้ก็อร่อยฮะมีวุ้นเส้นและมีเผ็ดๆก็มีรสชาติคล้ายของไทยนี่เป็นไงครับ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นหมูกรอบ
อืม
ที่ผมทานจากอีกทานอีกชิ้นหนึ่งมันพิสดารเกินไป คุณผู้ชมมันพิสดารเกินไปจริงๆเขาเอา
ทำไมอ่ะผมเลยต้องกินตามเลย
อ่ะ
อือหือ
คือไม่ใช่หมูกรอบที่เป็นชิ้นๆปกติคุณผู้ชมครับมันกรอบรอบทั้งหมูไปหมดเหมือนคุณผู้ชมรับประทานหมูแผ่นรสชาตินะหมูแผ่นนี้ครับหมูแผ่นล้อมไว้หมดแล้วเป็นข้าวเกรียบกรอบรอบนี้แล้วตรงกลางเป็นหมูที่มีความมัน
เออเออ อืม ไขมันเลย
เขาโมดิฟายมาได้ขนาดนี้แล้วอ่ะมันเกินไปแล้ว
เขาเกินจริงๆเขาเกินจริงๆเกินขั้นไปแล้วนะน้อง
<laughs> มันอร่อยมาก อือหือ
ร้านอาหารคุณนี่เกินขั้นไปแล้วเนี่ย
อร่อยมากไม่ยอมเลย
เพราะว่าธรรมดาเราจะกินกรอบอยู่บนใช่ไหมข้างล่างนุ่มเหนียวอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นี่ก็กรอบไปทั้งเหมือนยัดไส้อะ
อืม อืม ครับ อืม อืม
แต่ทั้งหมดอะไรกันแล้วเนี่ยเขาควรได้ มากกว่าหนึ่งดาวซะด้วยซ้ำไป
คุณผู้ชมนี่คืออาหารอาหารกวางตุ้ง มิชลินหนึ่งดาวนะฮะร้านปิ่งเซิ่งคุณผู้ชมครับเราทานอาหาร กวางตุ้งที่เมืองหลวงเลยต้องใช้คำนี้กินแก่นทิ้งกาก
กินแกงทิ้งกากสุดยอดมาก
รสชาติอย่างนี้เลยครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Image Holiday